สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนค่ะ เอาอันเฮาปล่อยเลขตัวใดไป
นี่ดี
นี่เด้แม่นบ่แม่แดงจำได้บ่จ้ะ
เออปล่อยตัวนี้ล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นไปวัดคือฝันว่าจังซี่
ไปนอนอยู่วัด
เออไปนอนอยู่วัดไปจำศีลอยู่จำบ่ได้เด้ประมาณ 3
ไปจำศีลอยู่จักมื้อ ไปแต่มื้อ15ค่ำพุ่นบ่
เออ
ก็เลยยาวมาฮอดมื้อนี้เลย
เอาเพิ่นคือว่าบ่เห็นหยัง
เออจักมือ
อืม จักแล้วล่ะหลายมื้อเติบอยู่ดิ4-5มื้อแล้วบ่
บ่
ป่านนั้นไปค่อยห้า
โดนแล้วเด้
แม่แดงเพิ่นก็ห้องก็มาแต่วัดพอดี
เออหัวก็มาตำบาดพอดีลงรถเดี๋ยวนี้ ต้องไล่ๆกัน
เราไปรับศีลห้าศีลแปดแล้ว
เออ
อืม
ฝันเพิ่น เห็นเป็นตัวเมืองเกิงเลยเด้บัดนี้
นี่นะแห้งจังคันว่าจังสัน เห็นเป็นโตเมืองเกิ้งเลย
โตเมืองเกิงเลยที่บ้านหนองย่างมาถามเขาก็บอกเขานะ
เตี้ย
704เขียนแม่มือ
หืม
เออ
บ่มันเจ้าอย่ามันเป็นคือจังตัวนี้ให้ไว้งวดหน้าไปจังซี่แหม
อืม
มันสิมาไล่ๆกันไว้จังซี่แหมเขาสิหลงปล่อย76แล้วแม่นบ่
เตี้ย มาจังใดก็เมืองเกิ้งนั่นน่ะ
704
ไปนอนอยู่ไสนี่
นอนอยู่วัด
นอนอยู่วัด
นอนอยู่วัด เพิ่นให้76แล้วเป็นหยังคือมาให้ตัวนี้ซ้ำอีกเอา มันสิบ่คือเพิ่นให้46แล้วมาให้
อืม
206น่ะมันสิคือกันมันสิออกไล่ๆกันจังซั่นนะเฮาคิดเด้
โอ้ย่านเป็น แบบนั้น
เออเฮาย้านเป็นแบบนั้นแหมเพิ่นจงค่อยให้ไล่กันจังซี่แม่นบ่อันนี้พอใกล้มื้อสิออกเพิ่นยังมาให้กระทับกันจังซี่แหม
จ้ะ อันนี้บ่มีผู้มาบอกมายังแต่ว่าเห็น่
บ เห็นโตเลยเห็นโตเขียนแล้วมันมาบอกมายังเห็น
สีใดแม่แดง
สีธรรมดาบ่ออกสีนั่นสีนี่
อืมก็ว่าก็รู้แต่ว่าเป็นตัวเลข
เห็นรู้แต่ว่าเป็นตัวเลข
สามตัว
3ตัว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
โคโล
โคโล
โตใด
704
เพิ่นมาเขียนให้
704
เฮาบ่เห็นเขียนแต่ว่าเฮาเห็นเป็นโตเลย
โอ้ อืม
เห็นเมืองเกิงเลย
เมืองเกิงเลย
เออ
มันสิทับกันบ่
ที่แรกเฮาได้760 706ได้ลัทธิเบลนะ6กับ4ตัวเดียวกัน
อืม
ในลัทธิเบลดินี่
อืม
ลังเทียเฮาก็ถ่ายทั้ง706มันเป็นตองวดแม่นบ่ กับทั้ง704นั่นมันแล้วมันก็ต้องเอาแล้วเพราะว่าฝันเด้
ฝันเด้เนาะ
อืม
เราฝันอยู่วัด ฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่
บ่แม่นฝันก่อนไปอีกอยู่ดิ
ก่อนไปอีกอยู่
เออ
อืม
แต่เฮาระบุขึ้นบ่ได้เพราะว่าเฮาอยู่หลายคืน
ค่ะ แต่ว่าก็จำได้แน่แต่ตัวเลข
ก็ เลยจำได้แต่ตัวเลขนี่เลยอันอื่นบ่ไปจำทีเดียวนี้
จำขึ้นใจเลย
ขึ้นใจเลย
มันชัดเจน
เพราะมันเพิ่นให้แล้วบ่ปกติที่ไปอยู่ละที่อยู่บ่เซาได้ไปอยู่
ค่ะ
เพิ่นมันออกน้ำก้นเด้ ละทีนะ
จ้ะ
คือเพิ่นให้งวดนี้มันจะบ่ออกงวดนี้มันจะออกงวดหน้าไปจังซี่ แต่เฮาก็อย่าทิ้ง
อืมก็เอาไว้
เฮาก็ซื้อต่อไว้คือกัน
เอาเป็นตัวกันไว้
การแล้วแต่เฮาสิมักหรือบ่มัก
บ่
ของเพิ่นให้ตั้ง
โอ้ยเนาะ
เอาเขียน
วัยรุ่นทางใดล่ะบัดนี้คือมา
มันก็บ่แน่เด้มัน บ่แม่น แต่มันไปถือของเพิ่นเพิ่นก็โยนโลดเดะเนาะ
ในคืนที่ตองวดนะคืนที่เฮาได้760นะแม่แดงฝันว่าจังไดเว้าสู่ FC เพิ่นฟัง
โอ้ยจื่อบ่ได้เลยจื่อ
อืม
คือบ่ได้บ่
บ่ได้บอกความจริง
จำบ่ได้เลยบ่
จื่อบ่ได้จำบ่ได้
อืม
ที่ว่าหกออกแสงบ่
จำได้แต่หูออกแสง
เออโอ้จำได้แต่หกออกแสงมันก็ออกพูดถึงว่าออกอีหลีมันสิออกปน
เออ อืม
กันออกหลายแสงแม่นบ่
อืม
แล้วมันสิเป็นศูนย์จ้องป้องน้อยๆเดี๋ยวไปจังได้ออกแสงนำเอาแล้วมันสิเป็นศูนย์บ่คือมันสิเป็น60คือมันยังเดาไปนี่อยู่เด้
จ้ะ
มันเป็น แสงเนาะ
อืม
ตัวแสงนี่สิเป็น
เป็นม่นม่น
เป็นมนๆมีแอบมันเป็นมนๆจังซี่เห็นบ่แล้วมันสิเละแสงออกตามกลมๆจังซี่แหม
ม่นม่นแล้วมีแสงออก อยู่ในเลขหก อืม
แต่มันต้องอยู่หม้องเลขหก
อยู่หมองเลขหก
เออ เขายังมาคิดอยู่ฮึมันว่าอีแมวเลขมาให้แล้วเด้อ06คือมันสิมาออก
จ้ะ
ตีเป็นหลายก็บ่แม่นอีกเด้แม่นบ่
ค่ะ
พูดถึงลัทธิของคน
ปากกาคือว่าเป็นแต่ออกให้เลย
ถ้าตัวเองฝันนี่ย่ำๆของจังเสีย
อืม
เพราะมันออกแสง
หกออกแสง
หกออกแสง
แต่ว่ามาล่าสุด
โค้งสุดท้ายนี่แม่แดง
40 บ่
โค้งสุดท้ายนี่นี่
ล่าสุดเต้บาน
ห้องสุดท้ายเพิ่นให้เห็นโตเป็นโต704 นี่เฮา
เฮาสิย้ำตัวใดเฮาสิเอาตัวใดแน่
มั่นใจตัวใดประมาณนี้แล้ว
อืม
เอาตัวเน้นตัวนักเด้
ตัวเน้น บอกซะง่ายคือมัน
ฮะ
เลขมันเคยซ้อนเฮาสิไปเน้นได้บ่เลขมันซ้อนดินี่
อ๋อ เด้
เขาเอิ้นเลขซ้อนดินี่จังลัทธิผู้ฝันเด้
ค่ะ
อืม
เลขซ้อนกันนี่นี่ เลขมาซ้อนกัน
เห็นเลขในกระดาษ
บ่มีกระดาษเป็น
บ่
เห็นตัวมาเลย
จักมาแต่จังใด
มันเป็นตัว จังมาแต่จังได๋แต่เราเห็น
ยังเป็น
มัน
เป็น
บา
ไหลบ่ค่ะ
บ่ไหลบ่ยังอยู่
นิ่งบ่
นิ่งอยู่เลย
อืม
ตัวเลขนี่นิ่งอยู่เลย
นิ่งอยู่เลย
สีหยังจ้ะ
704
สีอะไรคะเลข
สีธรรมชาติ
สีธรรมดาบ่แดงบ่ดำบ่หยัง
สีธรรมดา บ่แดงบ่ดำบ่หยังธรรมดาเลย
แต่ว่ามันอยู่ในจิตเฮานี่คือจังว่าเห็นเลขมางกลางอยู่นี่
เลขมากลาง
ใน
อืม
เห็นเลขหยังนั่นก่อน
ความฝัน
704เห็น
ในความฝันเด้อค่ะคุณผู้ชม
เราไปนอนอยู่วัด
นอนอยู่ว่า
นอนอยู่วัดแต่มื้อ15ค่ำพุ่นแม่นบ่
นอน
นอนตะปุ่นแต่บ่ได้ขอได้หยังเด้
ปาด
อืม
เขาก็สวดมนต์ธรรมดา
ค่ะ
อืมมีหมู่หลายบ่
หมู่นี่ ไม่หลายคนอยู่เลย
หลายอยู่แต่อยู่นำกัน
อืม
แต่อยู่นำกันแต่นอนอยู่นำกันสองคน
แต่หมู่ อืม
อันนี้คือ
เขาเจ้าอยู่ศาลาอีกหั่น
ล่าสุด
อืม
มักตัวใดที่สุด704นี่70 74 04ถ้าเราตัด
มันมักสามโตรถ
มักสามตัวโคโลเลยว่าบ่สองตัวบ่มักบ่คะ
ตัดแล้วดิเนี่ย
ตัดแล้วติ
จ้ะ
สองตัวนี่ หัว70แล้วล่ะเนาะ
04บ่มักมักตัวใด
70
70มันสิเข้ากันครับตั้งแต่ตองวดเลย
70 อืม
แม่นบ่
คันมักมัก70
อืม คันมักมัก70
คันมักมัก70
ค่ะ
ซุ่มตัวก้อนเนี่ยได้คลิปก้อนเสียวลงน้ำกันบ่น่ะ
ก็เขียนลงว่าฝันต่องวดนะได้
อืม
706อันฝันโค้งสุดท้ายขึ้นนั่นนะได้704
อืม
เพราะว่าเฮาเพิ่นเฮาให้ไปแล้วแม่นบ่ที่นี่มันใกล้สิออกเพิ่นมาให้อีกแต่มันอยู่คนละหม่องแม่นบ่ล่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
เพิ่นให้เฮาเห็นตัวเลขแล้วมันอยู่คนละหม่อง
อืม
สมมุติว่าผู้มีทุนหลายก็หยอดสองหม่องจังซี่แหละ
อืม
ค่ะ
ก็ซื้ออันก้อนนำซื้ออันนี้นำจังซี่แล้วมันเป็น อย่างที่มันเป็นแนวที่เฮาการันตีบ่ได้แม่นบ่ล่ะ
อืม
เฮาบ่ไปการันตีแล้วมันเป็น กำลังใจชีวิตเฮาแต่ละงวดซื่อๆเฮาบ่ได้ไปทุ่มเทเอาจริงเอาจัง ถ้าผู้เฒ่าเคยผู้เขาเจ้าเคยได้เพิ่นเขาเจ้าก็เอาถ้าต่ำของเขาเจ้าเขาเจ้าก็โยนโลดเดะ
ว่ามัก 60อยู่เนาะ
แม่น
60กับ76ซ้ำนี่ล่ะ บ่หลายดอก
อืม
แม่น
หลายอยู่ไสเดี๋ยวนี้
สลับตัวกัน
กัน709ซื่อ
อืม79เล่าไหมสองตัว
79นำหมอแม่แดง
79 มัน
ที่เขาบอกเจ้าว่า76แล้วบัดนี้
ถ้าพูดถึงว่าเฮาบ่เขียน79เขาก็ไปหันหัวเองเด้
บอกเอาจังซั่น
เออ
เขียนเอาซ้ำนี่ล่ะ
ก็ได้ อืม
เอาโลดมันได้เขียนแล้วก็เอาไปโลด
ค่ะ
เพราะว่าห่าลางคนก็ลืมหันหัว
อืม
เลขฝันเนาะล่ะมันบ่ตายตัวเด้อฝันน่ะเพิ่นลางเที่ยเพิ่นบังไว้ดิ
อืม บ่
จ้าลางเที่ยเพิ่นบัง6กับ9ดิ เพิ่นบ่บอกเฮา
เอาร่วมแล้วบาทนี้
หาเบิ่งดูแม่แดงเป็นจังไดงามบ่จ้า
งามงามทุก
โอ
งาม้งามทุกคู่เลยเด้อ
งามทุกคู่
อืมงาม
นี่บ่หลาย
โค้งสุดท้ายแม่แดงเด้อพี่น้อง
ผู้ใดมักเลขบ่หลายก็มาเบิ่ง
เอาลงว่างไว้ตังแม่แดง
อืม
เออมันก็บ่
นี่แม่นบ่
เออ
บังหน้าเจ้า
อ๋อ
อืมนั่นแหละ
แอนแอนจังสิแอนแอนไปกระดาษไปจ้า
เออ
นั่นล่ะ
โค้งสุดท้ายแม่แดงเด้อพี่น้องรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ว
เอาเป็นจังไดบาน
ทั้งก่อนหน้านั่นต้องงวด แล้วก็ ล่าสุด704ต้องงวด760 6076
อันนี้มันเป็นเลขฝัน
อันนี้คือแม่แดงน่ะเล่าฝันเด้อค่ะแต่ตอนฝันตองวันนะมาหาเล่าว่าเล่าฝันเห็นเลข6ออกแสงเป็นวงกลม ก็เลยคิดว่าเป็น60แล้วบัดนี้7นี่มาแต่ไส
76บ่
เจ็ดมาแต่ใส่คือแล้วว่าเห็นเจ็ดนำบ่
76กันละ
งูนั่นเด้กำข้องู
แล้ววันนี้กำข้องูตายก็เลยพากันตีไปนำแล้วก็เห็นเลขหกมันก็เลยเป็น760
จำได้เพราะว่าเจ้าของกำงูตาย
กำงูตาย
ลืมเลยดิ
<laughs> แล้วลืม
ได้ขึ้นนั่นนะคะ
หูแต่ว่าเจ้าของได้กำงูงูมันงูตายจะส่วนขึ้นรถนั่นน่ะ
อืมนั่นแหละ
มันก็เลยเป็น
เขาเลยว่าเอามันสิบ่แม่นหรอว่า76คนเนี่ยเฮา
ค่ะ
มันมาฝันต่ออีกมันมาเป็นเลขหกกิ้งปิ้งมีแสงออกเนี่ยเอ้า
ที่มา
เพิ่นมาเน้นให้บ่
ค่ะ วันนี้ล่าสุด
วันนี้ล่าสุดไปนอนอยู่วัดมันเห็นตัวเลข704เอ้า
โตโมงโก่งเลย
งงโกงเลยเด้
เออ
เฮานี่เว้าเรื่องละทีเฮาสิว่าเพิ่นไม่มาคือจังเพิ่นมาให้สอนไว้จังซี่
อ่า
ให้ต้องงวดไปจังซี่
ค่ะ
เพราะมันเป็นจ่อๆสิออกงวดนี้
ก็สรุปนี่คือแม่แดงนี่ว่าทางงวดนี้
บ่ออก
704บ่มา
เออมันจะมางวด
ก็ต้องตาม
เฮาไปตามงวดวันที่16สิงหา
อืมอืม
อืม นี่ล่ะเราสิเป็นประมาณนี้ลัทธิของแม่แดงเนาะ
อืมอืม
เอาบ่หลายตัวดอก704 706
แค่สองหางตัดเหรียญแค่นั้น704แล้วก็706สองหาง70
อืม
74 04 76 06แค่นี้ เลขฝันแล้วมีแค่นี้ค่ะคันจะบ่เอาฝันตองวดกับบัดเทียบ เพิ่นมาบังหมองนึงให้เห็นไปฝันทับอันนึง
อืม
อืม
อันนึงถือกแล้วเพิ่นให้ไปฝันอีกกับแม่นนี่
แม่ แม่นก็คืองวดวังหันเด้ไปทิม26นั่นน่ะ
โน
ฝันตองวดบ่เอา
เออ
ต้องงวดคือกันนี่ก็ยัง
มาเอาฝันขึ้นสุดท้าย
แม่น
ทางนั้นเห็นเลขบ่เดี๋ยว
เห็นบ่
เอาแงกไปแม่แดง
เอาแม่แดงหันมาเลยจ้ะ
โอ้ลืมเบิ่งอันนี้
ลืม
อืม
นี่คนจะคน
30กว่าคน
<laughs> จะเป็นหลายเนาะ
อืม
โอ้แล้วแต่บ่ได้30
จ้ะ นี่ล่ะมีฝันตองวดแล้วก็ฝันขึ้นนอนวัดโค้งสุดท้ายสองฝันฝันละเม็ดฝันละสามตัวแค่นั้นจ้ะที่มาแยกสองตัวเขาแยกให้ซื่อๆบอกบันลังเทือเพิ่นบ่มาทั้งสามตัว เขาก็ตัดให้กันไว้ แค่นี้ของแม่แดงโค้งสุดท้าย
อืม อ่ะเอาลงซะแม่แดง โดนละ
ฮ้อน
อืม